สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนแม่ปุ้งมากินข้าวน้ำลังเด้อ กินปั้นไปก่อนแหละ คือไม่เมื่อย ไปเลาะตลาดก็เลยเขาไปนอนในห้องก็เลยไปกินน้ำเขา อันนั้นเขาพัดในทวันแม่นบอก เอามาให้นี่อ้น
แม่นเขาพัดน้องนัด
ขอขออภัยน้ำคลิปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยตัดคลิป ตัดคลิปพอบ่เอา บ่ปิดเสียงออก ทำเผาเอง มันก็เลยยั่วๆก็เลยหลบถิ่มซะ คนที่หล่ออ่อนน้อยก็ยังแซ่บอยู่ ให้มันลุกซะก่อนจังข้างหมอหมอจังบ่ดำเลยเรา
เอาบ่ได้ข้างแล้วล่ะ
มันติดซะก่อน
บ่ได้ข้างหมอมันบกต้มได้แล้ว
หุงเต็มหม้อโลดนะ มาเด้อกินน้ำแม่ปุ้ง เล็กน้อยก็เล่นน้ำกันยั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย เขาบ่มีหมองเล่นแล้วกันเขาบ่มีหมู่ บ่มีเครื่องเล่น น้องลุงก็บ่มีหมู่ได้น้องทองมา อยู่ในแม่น้อยนี่เหมาะเจาะเลยยังวะ เสาร์อาทิตย์เขาก็ได้เล่นน้ำกัน แพนด้าแพนด้า ชุมเจ้ากินข้าวนะได้เพียงมาเรือปลาหลายแถน บ่อ้น ชุมเจ้ากินข้าวนะได้เรือปลาหลายแถน น้องน้อยไปใส่หนึ่ง
น้อยเพื่อนน้องนัด
หืม
น้องน้อยเพื่อนน้องนัด
อืมเป็นไปเล่นคุณบ่
มันเขาไปตอบเม่น เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ถามเรื่องว่า ทำไมมานอนนั้นทำไมมันไปนอนอยู่ห้องทำไมมานอนอยู่ห้องเช่าแบบเฮาเว้าเฮาเว้าไปแล้วเนาะในคลิปแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเฮาจบหั้นนะ
บ่ได้เบิ่งค่ะบ้านนั้น
เออเพิ่นบ่ได้เบิ่งแบบเฮาก็อธิบายเฮาก็เว้าหั้นนะให้สู่ เอฟ ซี ฟังแล้วว่า ไปนอนนั่นนั่นนั่นเรื่องนั้นนั่นเป็นอันนี้
อืม
โอเคแล้วมาถามว่ามานอน
มันของกวางพี่น้องแอบความบ่ใส่เฮิงกับมันสิตาย ให้อ้นน้อยไปนอนกับนางน้อยนางน้อยเป็นเจ้าของบ้านพัก
นอนเป็นหมู่
นางน้อยเป็นเจ้าของบ้านพัก บ่ได้เช่าได้หยัง ไปนอนได้ เอ้ยพังเบิ่งขาไพ่นี่ก่อน คันมันบ่อันนั้นแล้วจัง
ติดแอร์ว่ะ
ที่ห้องนางลุงอีก ถ้าผ่าไพ่ประมาณ
สบายดีนะจ้าพี่น้องหมดสุขุสุคน
แสนหาสองแสนนี่นะพี่น้อง
หิวข้าว
มีซื้อแอร์มาอีกตัวหนึ่ง มาติดจากห้องนางลุงอีก ให้น้องนอน บางทีก็สิเอาแอร์เคลื่อนที่เอานะ เขาว่าแอร์ แอร์เคลื่อนที่แอร์ลากฮะ เย็นฉ่ำกันกับแอร์อันนี้แหละราคามันถือกว่า สาวแปงเราบอกให้พังหน่อยเขาก็ใส่มาสามสี่ปีพวก แอร์ลากหาแอร์เคลื่อนที่ค่ะ ราคาก็หาหกพันนี่แหละ แอร์ลากนะ ซื้อตัวนั้นบ่ดีกว่าบ่ซื้อสองตัว ขนาดหกพันเนาะ ตัวหนึ่งก็ใส่ห้องโถง ยามแขกคนมา ห้องโถงนี่ย่านได้สิได้ใส่กระจกใส่แว่นอีกแล้วทางหน้านะ
ติดแค่ติดมือเอา
ใส่แว่นมืด
อืม
ประตูใหญ่อย่างมีแล้วหมื่นหนึ่ง มีแล้วหมื่นบาท
ประตูมันก็ไร
เอาว่าวงหน่อยนี่วงตัวนี้ยังหาพันเลย เออเฉดสองบ้านเห็นนั่นนี่นะอ้น
ดึงออกดึงเข่าฮะ
ดึงเอาเห็ดแบบดึงเอานะคันแบบไลท์นะมันบ่ได้เพราะว่า หนึ่งมาคาหิงผักสองมาคาอันมอเตอร์ไซค์
อืม
ฝั่งนี้ค่ะ หาแนวแต่เสียเงินใส่เงินตัวเองหันดอกเสียเงินกับพี่น้องเอ้ย
อ่าคือนอนงานใกล้มันมา
ที่มือเช้านี่หลบถิ่มซะพี่น้องเอ้ยมันยั่วๆอะไรทำยาก จักแม่นยัง
จะเป็นยังเป็นพี่ช้างพี่น้องยังอยู่อ่ะอยู่
วุ่นวาย ไม่หลบถิ่ม แล้วแล้วมาเห็นไหกาหน้าใหม่ ปลาเนี่ยเบิ่งในจักพากันกินข้าวในใดมื้อเช้านี่เนาะยังตั้งสองตัว พอดีละเอื้อยสิให้ใส่กับมักเล็บไม้เด้อ
จะชื่อเหรอ
เอื้อยซื้อ บ่เห็นบ่ ในถุงผักแหวน
อืม
มักเล็บไม้ฮะเผามักเล็บไม้แล้วก้อยใส่นี่ มื้อนั้นน่ะยังแซ่บอยู่ฮะ ยังอยากอีอยู่เฮ็ดให้อีกินแน่ เฮ็ดให้กินอีกรอบนึง แซ่บมื้อนั้น ไข่ปลาดุกบัดนี้ฮะ ก็คือมันไม่ใครกินอะไรอย่างนั้น ตามเบิ่ง เนาะถึงก็ได้เอาไปเฮ็ดเมนูใหม่เลย ลำไยนี่ซื้อมาให้น้องให้ลุงกินโอ้ยไปกินดอกน้องกินเลย ห่อนใน มักทุเรียนนะเห็นบัวงามๆค่ะอยากอยาก
ฝนตก
อยากทุเรียนเด้ ยาและท้องไงเราบ่กินแหละ
ไปมา
มันน่ะนะมันเป็นกรดเด้สมันฮ้อนสำคัญกับมักลำไย
บอก ตัวยังน้อยค่ะ
มักลำไยหมาก
กินจนปากเปื่อยค่ะ
อิหยัง พัน ลายเว้าทางใหม่เด้อบัด พันมาท้องแวบแล้วโอ้ย อ่ะท้องไปใช่เลยวะ นอนบางอย่าง
อืม
หักบ่เห็นลูก เดือนที่แปดจะไปเอโกอีกก่อน <laughs> พี่น้องเลย เพราะว่าเอโกตอนนั้นเห็นแข้งขาเป็นหมัดหมัดอย่าง เป็น อีหยัง เป็นก้อนๆแบบว่า ต้องสิใหญ่ปะโทว่าซั่น เห็นแนม เขาซ้ายให้เบิ่งนะ อีทิมได้ปนจิโร่นะเขาตู้อีก
มันแซ่บนะคะ
เพิ่นแวะตลาดบ่ เบาเต้นะ บ่ให้ซื้อแมงกิโลมาแน่สิบพัน
เหมือนในตลาด แหนมเนืองเขาขายอยู่เขตในเมือง บ่ได้ไปตลาดดอกอันนี้แต่ฝนตกห้ามเพิ่นและเพิ่นสิมา เป็นหมาไม่ได้
นั่งสบายแล้วนั่งตั้งเลยเอาผ้าขาวมาไว้มอง มันบ่ค้ำท้อง
อืม
ถ้าเขานั่งอยู่เนี่ยเขาไปนั่งค้ำท้อง
ให้ผัวจะเฮ็ดอีกอะตั้งมานี่
ให้อีกสามอันเนาะ
อืมเป็นคนเออ เฮ็ดหาอันบ่เพื่อหลายคนเนอะ
อืมเดี๋ยวบอกก่อนเพิ่นบอกว่าให้ซื้อไม้ใหม่ได้ไม้อันเก่ามันก็ได้เลยเว้า
อืม ได้นะให้เอามาครบใหม่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษอะไรคลิปก่อนลบถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย